แต่ที่เราอยู่ข้างหลังนี่นะนี่เป็นวิหาร
สร้างเพื่อระลึกถึงโมเสสอายุเป็นพันปีนะก็ข้างในเนี่ยนอกจากจะสวยงามเพราะว่าตกแต่งด้วยโมเสส เป็นล้านล้านชิ้นเดียวไม่ใช่วาดนะ ตัดหินก็เล็กๆประกอบเป็นลวดลาย
นี่ไงแบบนี้ไงแบบนี้ไง
ตัดหินเนี่ยต้องดูสีด้วยนะว่าเดี๋ยวมันไม่เข้ากันเลือกสีตัดหินแล้วเรียงไว้เหมือนเลโก้อะพอแปะกาวลงไปปุ๊บเนี่ยก็ดึงขึ้นมาแล้วก็กลับหน้า แล้วก็ลอกกระดาษออก ก็กลายเป็นโมเสส
ซึ่งวิหารเนี่ยพื้นเนี่ยเป็นโมเสกหมดเลย
โมเสสหมดเลยฉะนั้นมันต้องขึ้นลายก่อน แล้วก็ตัวแปะก้อนหินทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนลงไป
เราต้องทำความเข้าใจนะฮะ โมเสกกับโมเสสคนละอย่างกันนะฮะ
ใช่
โมเสกคือกระเบื้องนะครับ
ใช่
โมเสสคือศาสดานะครับ
คือคนใช่คือศาสนาและที่สำคัญนะข้างในเนี่ยเชื่อว่าเป็นที่ฝังพระศพของโมเสสด้วย
อย่างนี้เลยเหรอ
นั่นแหละคือพอยที่ทำไมเนี่ยถึงเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของไม่ว่าจะเป็นยิวหรือว่าเป็นคริสต์
ต้องมา
ต้องมา
อายุเท่าไหร่นะ
โอ้โหพันกว่าปีอ่ะก็ ว่ากันว่าเริ่มสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่3ที่4 แต่ก็มีการสร้างมีรีโนเวทมีปรับมาเรื่อยแต่ว่าที่มาถล่มทลายหรือว่าพังพินาศย่อยยับเนี่ยก็คือแผ่นดินไหวเพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีปูนฉาบเนาะเขาใช้หลักกลศาสตร์ในการวางเสา
โอ้โหนี่ศตวรรษที่21 แล้วนะ
ฉะนั้นนะพอแผ่นดินไหวปุ๊บมันก็ถล่มลงมาหมดเลย แล้วแผ่นดินไหวครั้งนั้นเนี่ยถล่มทั้งเมืองวิหารแห่งนี้ก็ได้รับความเสียหายด้วยปัจจุบันเนี่ยโหรีโนเวทจนสวยงาม เข้ามาเที่ยวสบายเลยนะเดินเข้ามาโหสวยงามมากสถานที่พื้นทำดีมากนะครับถ้าคุณมีเวลาห้ามพลาด
แต่อย่างหนึ่งก็คือที่เราต้องเสียงเงียบๆนะฮะ เพราะว่าเขาสั่งไว้
ห้ามเสียงดังห้ามเสียงดัง
ห้ามเสียงดัง